ชีวิตดีทำตาดั่งปาฏิหาริย์ เพียงได้สวดหรือฟัง 2 นาที พลิกชีวิตได้ด้วยอานุภาพของบทขอขมากรรม สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านเข้าใจธรรม เข้าใจชีวิต วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปี ตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญและพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์นี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้น ออกไปให้หมดที่คอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายใน 3 วัน 7 วันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้น บทขอขมากรรมและอธิษฐานจิตนี้ ท่านสามารถท่องก่อนหรือหลังนั่งสมาธิได้เลยนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น เพราะมีหลายคนทำแล้วได้ผล จึงอยากจะแบ่งปันให้กับทุกท่าน แล้วบุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้เผยแพร่คำขมานี้ ข้าพเจ้าจะได้รับเพียงใดขอให้ทุกท่านได้รับเช่นเดียวกันกับข้าพเจ้าด้วยเถิด สำหรับคำขอขมา คำขออโหสิกรรม คำแผ่เมตตา บทสวดก็มา เทวดาขอขมาลาโทษเจ้ากรรมนายเวร คำขอขมาโทษ คำอธิษฐานอโหสิกรรมนี้ หากใครสะดวกว่าตามก็ให้สวดไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกก็นั่งหลับตาฟังเฉยๆ ก็ได้ น้อมจิตสำนึกในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดมา ทั้งในอดีตและปัจจุบัน และสำหรับท่านใดที่พร้อมที่จะสวดก็ให้ว่าไปพร้อมๆ กันดังนี้ Iti sukhagato arahaṃ buddho namo buddhāya ปฐวีคงคา พรหมเทวา อินทเทวา อังคเทวา อาคันตุกเทวตา รุกขเทวา พาลี ชัยมังคลา อาจาริยัง อาจาริยเทวา มุนีสิทธิ มาตาปิตุโร อโรคเยนะ สุเขนะจะ ขมามิหัง สาธุ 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 Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ขอให้พระพุทธเจ้าเป็นพระประธาน เพราะบารมีพระพุทธเจ้าเปิด 36 โลก สวรรค์มนุษย์นรก เจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิกรรมหมดรวดเร็ว กรวดน้ำลงดินแม่พระธรณี แม่พระคงคาเป็นทิพยานวิญญาณ โปร่งใสทุกภพ ทุกชาติ ศัตรูหมู่มารหรือหมู่พาล ขอให้ได้รับมหากุศลรับแล้วขอให้อโหสิกรรมให้ขาดจากเดี๋ยวนี้บัดนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีบุญบารมีสูงๆ คืนเต็มคืน เพื่อจะได้ช่วยสังคมให้สูงขึ้น และช่วยสร้างให้เป็นผล เกิดปัญญาทางธรรมคือจิตสัมผัสรู้ชั่วดี แล้วในเหตุการณ์ล่วงหน้าขอขมาลาโทษเจ้ากรรมนายเวรด้วยกายกรรม 3 วาจีกรรม 4 มโนกรรม 3 กรรมดีอันใดเป็นบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วในอดีตชาติก็ดี ในปัจจุบันชาติก็ดี ในวันนี้ก็ดี ขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลายที่มีภพมีภูมิ มีธรรมชาติเป็นแดนเกิด มีชรามรณะ มีจิต มีชีวิต มีวิญญาณ มีขันธสันดาน มีวิบากแห่งกรรม มีกฎแห่งกรรม เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเวรนายชัย เจ้าการบัญชี จตุโลกบาลทั้งสี่ ผายายมนุษย์หนึ่ง สวรรค์หก พรหม 20 อบายภูมิทั้งสี่ บัดนี้ข้าพเจ้าได้สร้างกองการกุศล มีผลทานผลศีล ผลภาวนา ผลแผ่เมตตา ขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เคยกระทำกรรมอันชั่วร้ายไว้ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ต่อหน้ากันก็ดี หลังกันก็ดี ที่ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินต่อพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย พระธรรมเจ้าทั้งหลาย พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย พระสมมุติสงฆ์ทั้งหลาย ตลอดถึงการล่วงเกินต่อบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีอุปการคุณทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เจ้าเวรนายชายทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทั้งหลาย เทพทรงองค์เทพทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลายในเหมือนโลกธรรม จักรวาลในอนันตกวาลทั้ง 31 ภูมิทุกๆชาติทุกภพทุกภพภูมิทุกชาติทุกศาสนาทุกๆอาภาษาที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินด้วยกาย วาจาใจ เคยฆ่าให้ตายก็ดี กักขังทรมานก็ดี ประทุษร้ายร่างกายจนพิกลพิการก็ดี เคยดุด่าว่าร้ายปรักปรำใส่ร้ายป้ายสีก็ดี เคยคิดอกุศลต่ำช้าลามกต่อท่านทั้งหลายก็ดี โปรดยกโทษอโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกัน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอย่ามีเวรไถเกิด ชาติหนึ่งภพภูมิใดขอให้ข้าพเจ้าได้สร้างแต่กรรมดีสร้างบารมีของตนให้พ้นภัยผ่านลุล่วงบ่วงมาร ขอให้ท่านถึงพระนิพพานและดับทุกข์ได้ในที่ทุกๆสถานในกาลทุกเมื่อเถิด พุทโธอโหสิกรรม อโหสิสังโฆ อโหสิสรรพสัตว์ทั้งหลายจงอโหสิ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงอโหสิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอโหสิให้ซึ่งกันและกัน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด ต่อด้วยคำขอขมาโทษอันเป็นกรรมชั่วโดยให้ว่าไปพร้อมๆกันดังนี้ กรรมชั่วอันใดที่ข้าพเจ้าทำไว้ด้วยกายวาจาใจ ในคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดา มารดาครูบาอาจารย์ เพราะความไม่รู้ เพราะความหลง เพราะความงมงาย เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ ขอคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ โปรดยกโทษอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตราบเท่าเข้าสู่นิพพานด้วยเถิด และโปรดให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก เห็นใจความทุกข์ขออย่าได้ ความใคร่ขออย่ามี ขอให้มีความสุขสวัสดี มีชัยให้ทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหาย อุบาทว์เสนียดอันตรายทั้งหลายจงเสื่อมไปสิ้นไปหายไปทันที ข้าพเจ้าจะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนา นิพพานะปัจจโยโหตุ ต่อด้วยคำอธิษฐานอโหสิกรรมโดยให้ว่าไปพร้อมๆกันดังนี้ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกรรมใดที่ทำแก่ผู้ใด ในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้าเวรและนายกรรมจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมทางศีล ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ ไม่มีเวรต่อไปด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดห่วงสาธารณะและผู้อุปการะคุณของข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเถิด และต่อด้วยคำขอขมากรรม และอธิษฐานจิตโดยให้ว่าไปพร้อมๆ กันดังนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbaṃ appaparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa dvārattayena kataṃ. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. ถ้าหากข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของท่านไป จงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินพระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกายวาจาใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ขออนุญาตมีคู่มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกัน และหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความพยาบาทความอาฆาตและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกหน ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิภพแสงสว่างทั้งทางโลกทางธรรม ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนี้จงเป็นเกราะแก้วกำบังกายข้าพเจ้าจากทุกข์โศกโรคภัย อุปบัติอันตรายต่างๆ อย่าได้แผ้วปานแม้แต่เล็กน้อย ผู้ใดมีจิตคิดร้ายคิดไม่ดีต่อข้าพเจ้าขอให้กลับกลายเป็นดี ถ้ามีทิฐิอันนามีสามารถกลับจิตกลับใจได้ ขอความคิดกระทำนั้นกลับสู่ผู้คิดผู้ทำทุกประการ ตราบใดที่ไม่ถึงซึ่งนิพพาน ความยากจนขัดสนใดๆ ขอจงอย่าได้บังเกิดแก่ข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติเถิด สาธุ สาธุ ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะคะ สาธุ เข้าใจธรรม เข้าใจชีวิต Channel วันนี้ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง สวัสดีท่าน กดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ